ทำไมธุรกิจบุฟเฟต์ถึงรวย ทั้งที่คนกินถล่มทลาย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เราจ่ายค่าบุฟเฟ่ต์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท กินเนื้อไปเป็นสิบถาด กุ้งอีกเป็นกิโล ตบท้ายด้วยไอศกรีมพรีเมียม ดูยังไงร้านก็น่าจะขาดทุนย่อยยับ แต่ในโลกความเป็นจริงครับ ร้านบุฟเฟ่ต์กลับเปิดสาขาใหม่ไม่หยุด เจ้าของหลายรายกลายเป็นมหาเศรษฐี คำถามคือเขารวยได้ยังไงจากความตะกละของเรา วันนี้ผมจะไม่ได้บอกว่าร้านบุฟเฟ่ต์ใช้ทริคอะไรนะครับ หรือเอาเปรียบใคร แต่จะพาไปดูเบื้องหลังตัวเลขและจิตวิทยาของมนุษย์ที่ทำให้ธุรกิจนี้กำไรได้อย่างโหดมาก โดยที่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกว่าคุ้มครับ ความลับข้อแรกที่ผมอยากจะบอกก็คือ ร้านบุฟเฟ่ต์ไม่เคยคิดกำไรเป็นรายคนนะครับ เขาคิดเป็นค่าเฉลี่ยทั้งร้าน ลองสมมุติดูนะครับ ลองแบ่งลูกค้าออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกเลย หรือกลุ่มที่หนึ่งคือสายกินล้างผลาญ กินจนต้นทุนเกินราคาที่จ่าย กลุ่มนี้มีจริงครับ แต่มีแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในขณะเดียวกันมาที่กลุ่มที่สองครับ คือกลุ่มคนที่กินปกติ กินอิ่มกำลังดี ร้านอาจได้กำไรนิดหน่อย หรือเสมอตัว มาที่กลุ่มที่สามครับ คือกลุ่มที่สำคัญที่สุด กลุ่มกินน้อยโดยไม่รู้ตัว กลุ่มนี้ครับ ก็คือคนที่คุยเยอะ เช่น กลุ่มเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุ คนที่เน้นของหวาน หรือคนที่ดื่มน้ำเยอะ คนกลุ่มนี้ครับ คือเครื่องผลิตกำไรของร้าน ถึงมากันเป็นกลุ่ม ก็มีคนกินน้อยอยู่เสมอ นี่คือเหตุผลที่ร้านชอบจัดโปรมาสี่จ่ายสาม หรือมาเป็นโต๊ะใหญ่ครับ นอกจากนี้เคยสังเกตไหมครับ ว่าของแพงจริง มักจะอยู่ไกล ต้องสั่งผ่านพนักงาน หรือจำกัดจำนวนต่อรอบ แต่ของที่อยู่หน้าประตูคืออะไร เช่น ข้าวผัด ของทอด แป้ง เส้น ซุป นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ คาร์โบไฮเดรตคืออาวุธลับ ต้นทุนต่ำมาก แต่อิ่มเร็วมาก ข้าวผัดหนึ่งจาน ต้นทุนอาจไม่ถึงสิบบาท แต่ทำให้คุณกินเนื้อได้น้อยลงเป็นร้อยบาท จานใบเล็กก็เช่นกัน ทำให้คุณรู้สึกว่ากินไปเยอะแล้วนะ ทั้งที่ปริมาณจริงอาจยังไม่มาก ทั้งหมดนี้คือการออกแบบประสบการณ์ ไม่ใช่การขายอาหารอย่างเดียวครับ สิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นก็คืออำนาจการต่อรอง ร้านบุฟเฟ่ต์ไม่ได้ซื้อเนื้อกิโลสองกิโล เขาซื้อเป็นตัน เนื้อที่คุณเห็นราคาหน้าห้าง เช่น กิโลละห้าร้อยบาท ร้านอาจซื้อได้เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หรือสองร้อยบาท และกฎปรับเงิน ถ้าคุณกินของเหลือ ก็ไม่ใช่เพื่อเอาเงินค่าปรับไปเป็นหลักนะครับ แต่เพื่อบีบให้ลูกค้าอย่าอิ่มเกินไป และไม่สั่งเพิ่มครับ บุฟเฟ่ต์ลดต้นทุนแรงงาน พอลูกค้าบริการตัวเอง พนักงานไม่ต้องรับออเดอร์ทุกจาน ไม่ต้องเสิร์ฟทุกโต๊ะ และที่โหดที่สุดก็คือเครื่องดื่ม refill ครับ ต้นทุนแทบไม่มี แต่กำไรสูงมาก แถมโซดายังทำให้ท้องอืด กินได้น้อยลงโดยธรรมชาติ นี่คือกำไรซ้อนกำไรที่คนไม่ค่อยนับครับ
แต่ถ้าคุณคิดว่าร้านบุฟเฟ่ต์หวังแค่ว่าลูกค้ากินไม่เก่งพอ คุณคิดผิดครับ เพราะความจริงคือ ร้านไม่ได้หวังให้คุณกินน้อย แต่เขาแค่ออกแบบให้คุณอิ่มในแบบที่เขาคุมได้ ยกตัวอย่างเช่น การจำกัดเวลา เก้าสิบ นาทีหรือ สอง ชั่วโมง ไม่ได้มีเป้าหมายแค่ให้โต๊ะว่างเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ เมื่อมีกรอบเวลา สมองคนจะเริ่มรีบโดยอัตโนมัติ เราจะตักเร็ว กินเร็ว ดื่มเร็ว ร่างกายยังไม่ทันส่งสัญญาณว่าอิ่ม แต่ท้องถูกเติมไปแล้วด้วยของที่กินง่าย อยู่ท้อง และใช้พื้นที่เยอะ พอรู้ตัวอีกที ความอยากก็หายไปเอง ทั้งที่เวลาอาจจะยังเหลืออยู่ ทำไมร้านรวยต้องหมุนโต๊ะให้เร็ว กำไรของบุฟเฟ่ต์ไม่ได้อยู่ที่คุณกินไปกี่จาน แต่อยู่ที่โต๊ะหนึ่งโต๊ะ ถูกใช้ได้กี่รอบต่อวัน ร้านที่ทำเงินเก่ง ไม่ใช่ร้านที่ลูกค้านั่งนาน แต่คือร้านที่ลูกค้า อิ่ม พอใจ และลุกออก โดยไม่รู้สึกว่าโดนเร่ง บางร้านคุมบรรยากาศด้วยอุณหภูมิ บางร้านเปลี่ยนจังหวะเพลง ทุกอย่างถูกคิดมาแล้ว เพื่อให้จังหวะการกินจบลงอย่างพอดี อีกหนึ่งปัจจัยเรื่องเล็กๆ อย่างแสงกับสีก็มีผลเหมือนกันนะครับ ในแง่การตลาด สิ่งเหล่านี้เรียกว่า visual merchandising หรือ sensory marketing การตลาดผ่านประสาทสัมผัส ซึ่งเป็นศาสตร์มาตรฐานเดียวกับที่ห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรม ห้า ดาวใช้ครับ โดยบางร้านบุฟเฟ่จะให้ความสำคัญกับ Color Rendering Index หรือดัชนีความถูกต้องของสีครับ การใช้ไฟโทนอุ่น ไม่ใช่แค่สร้างความผ่อนคลาย แต่ช่วยขับสีแดงของเนื้อและสีเหลืองของของทอด ให้ดูอิ่มเอม และน่ารับประทานมากขึ้น เป็นการเพิ่มอรรถรสทางสายตาก่อนที่ลิ้นจะสัมผัสรสชาติครับ เช่น ไฟโทนอุ่นทำให้อาหารดูฉ่ำดูสด และดูคุ้มค่า ในขณะเดียวกัน สีบางสีจะช่วยกระตุ้นความอยากในช่วงแรก แต่พอผ่านไปจะทำให้ร่างกายอยากพัก อยากขยับตัว อยากลุกครับ ในเรื่องของน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสจัดไม่ได้มีไว้แค่ให้อร่อย รสเค็ม รสเผ็ด รสหวานทำให้ลิ้นล้าเร็ว และทำให้ต้องดื่มน้ำตาม ยิ่งดื่มน้ำมาก พื้นที่ในกระเพาะก็ยิ่งเหลือน้อยลง นี่คือเหตุผลที่น้ำ refill เป็นหนึ่งในเมนูที่ร้านกำไรสูงที่สุด ทั้งที่ดูเหมือนไม่สำคัญ บุฟเฟ่ตามสั่งไม่ได้ช้าเพราะระบบ ร้านที่ให้สั่งผ่านพนักงานหรือผ่าน คิว อาร์ Code ไม่ได้ทำเพื่อความหรูอย่างเดียว แต่เพื่อควบคุมจังหวะการกิน อาหารมาเป็นจานเล็ก ต้องรอ ต้องเว้นช่วง พอจังหวะการกินขาด ร่างกายจะเริ่มพัก และความอยากจะลดลงเองโดยไม่ต้องมีใครห้าม ร้านบุฟเฟ่ต์แทบทุกแห่งจะมีเมนูหนึ่งหรือสองอย่างที่ดูอลังการ ไม่ใช่เพราะมันทำเงิน แต่เพราะมันเรียกคน พอคุณตัดสินใจเข้าร้านกำไรจริงอยู่ที่เมนูธรรมดาธรรมดาที่ถูกสั่งซ้ำโดยไม่รู้ตัว ราคาที่ดูกลางๆ มักเป็นราคาที่ร้านคำนวณมาแล้วว่า ปลอดภัยที่สุด และทำกำไรดีที่สุด สรุปแล้ว สิ่งที่เราเห็นในระบบบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่เรื่องของร้านไหนฉลาดกว่า หรือเอาเปรียบกว่า แต่มันคือการออกแบบระบบธุรกิจให้สามารถทำงานอยู่ได้ ภายใต้พฤติกรรมมนุษย์จริง ๆ ในมุมการตลาด บุฟเฟ่ต์ไม่ได้ขายแค่อาหาร แต่ขายความรู้สึกคุ้ม ขายอิสระในการเลือก และขายประสบการณ์ร่วมบนโต๊ะอาหาร ในมุมการเงิน โมเดลนี้ทำให้ต้นทุนคาดการณ์ได้ รายรับสม่ำเสมอ และบริหารความเสี่ยงได้ดี ในโลกที่ราคาวัตถุดิบผันผวนมากขึ้นทุกปี ทั้งหมดนี้เป็นหลักคิดเชิงระบบ ไม่ใช่เจตนาของร้านใดร้านหนึ่ง และไม่ได้หมายความว่าทุกร้านจะทำเหมือนกัน สุดท้ายแล้ว ถ้าร้านอยู่ได้ ลูกค้าก็มีทางเลือก และถ้าลูกค้ามีความสุข ธุรกิจก็เติบโตอย่างยั่งยืน ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองการตลาด หรือการเงินรอบตัวชัดขึ้นอีกนิด อยากให้ผมเล่าเรื่องระบบธุรกิจแบบไหนต่อ คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ และถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ ฝากกดติดตามหรือกดขอบคุณเป็นกำลังใจ ให้ช่องได้ไปต่อเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ